นวนิยายโกอิกโทนความหลอนของเกม Diablo ก็เพนนาวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเนาะของนวนิยายโกอิกเนี่ยว่ามันเกี่ยวข้องไงกับเกม Diablo นะโอเคก็จากที่ผมเนี่ยได้ทำข้อมูลของ Diablo ภาคสี่เนาะแล้วก็ทีนี้ทางทีมงานเขาก็พูดถึงว่าเออเฮ้ยจะทำโทนเกมให้เป็นแนวโทอิก เอ้ยผมก็เลยไปลองดูว่าเออเฮ้ยแบบโกอิกนี่มันเป็นยังไงวะเออพอไปหาข้อมูลมาโอ้ดูน่าสนใจมากเนาะแล้วก็โทนภาพโทนอะไรเนี่ยแบบโอ้โหแม่ง เชี่ยน่ากลัวเออเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเออเฮ้ยมันเป็นยังไงไป มาเริ่มกันที่เนาะว่าเออเฮ้ยแนวโกอิกเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะโอเคโดยแนวความคิดของโกอิกเนี่ยจะเป็นการผสมผสานระหว่างความสยอง โรแมนติกจินตนาการการผจญภัยเนาะโดยผู้บุกเบิกประเภทของนวนิยายแนวนี้เนี่ยก็คือนักเขียนของชาวอังกฤษเนาะชื่อฮอเรซ วอลโพลคนนี้เลยโอ้โหดูรูปแล้วก็แบบ เนาะ ต่อไปก็เป็นเรื่องราวนวนิยายแบบโกอิกเนาะมันเป็นยังไงแนวนวนิยายแบบโกอิกเนี่ยก็ปรากฏขึ้นในช่วงกลางของศตวรรษที่สิบแปดเนาะแล้วก็มาพีคได้รับความนิยมในศตวรรษที่สิบเก้า แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนวนิยายแบบโกอิกก็เป็นแนวโรแมนติกเนาะแต่รากลึกของมันเนี่ยอย่างลึกลงไปในประวัติศาสตร์ส่งผลต่อเรื่องความสยองขวัญในยุคกลางนิทานพื้นบ้านความเชื่อโชคลางและคำพูด และแหล่งที่มาโดยแรงบันดาลใจที่ยาวนานเช่นเดียวกันนี้ก็ได้ถูกใช้ในแบบโกอิกที่ทันสมัยยกตัวอย่างเช่นผลงานของสตีเฟนคิงเนาะตามรูปนี้ หรือแอนไรส์ตามรูปนี้ องค์ประกอบของนวนิยายแนวโกอิกเนาะถ้าเราดูจากรูปเนี่ยก็จะออกเป็นความกลัว ความรุนแรงแล้วก็ความลับเนาะโดยองค์ประกอบทั้งสามเนี่ยก็จะใช้ในการแบบเป็นหลักในการเขียนนวนิยายแนวนี้เนาะ ต่อไปเนาะก็เป็นภาพทั่วไปของนวนิยายแนวโกอิกเนี่ย โดยแนวโกอิกจะไม่ได้กระตุ้นแค่ให้เกิดความกลัวหรือความสยองเท่านั้นแต่ยังอธิบายถึงการเหี่ยวแห้งของโลก โดยรวมเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมที่ปรักหักพังที่ถูกทอดทิ้งแสดงให้เห็นว่าเฮ้ยการครั้งหนึ่งเนี่ย เคยมีคนที่แบบสร้างความเจริญแล้วก็แบบอยู่ๆก็มอดหายไปเนาะก็สังเกตได้จาก แอค สอง เห็นไหมเพื่อนๆลองดูมันมีซากเศษซากอะไรต่างๆเต็มไปหมด ใน Forget Tower ของ แอค หนึ่ง ก็ให้ความรู้สึกประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ ถ้ำ Underground Passage เนาะที่อยู่ใน Stony Fire เนาะอะไรพวกนี้ประมาณนี้ต่อไปเนี่ยก็เป็นอาวุธต่างๆเนาะในเกมที่ว่ามีคำว่าโกอิกเนี่ยอยู่หน้าตลอดเลยเช่นโกอิกชาย แล้วก็ตามรูปพวกนี้นะโกอิก Staff โกอิก Sword แล้วก็ที่เป็นพวกชุดต่าง ต่อไปก็เป็นพล็อตเรื่องของนวนิยายแนวโกอิกกันเนาะ โดยแนวโกอิกเนี่ยตัวเอกก็จะมักจะเป็นคนที่โดนเนรเทศจำคุก หรือต่อสู้กับตัวร้ายแล้วก็ได้รับผลกระทบต่างๆ เหมือนกับไอดินที่เป็นของภาคแรกเนาะที่พอมาภาคสองเนี่ยก็จะต้องเดินทางเพื่อคืนชีพเมฟิสโตแล้วก็เบลเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็เป็นไอเดียแบบคืออยากทำมาตั้งนานแล้วก็เออเฮ้ยไม่กล้าทำสักทีวันนี้ก็เลยมาลองทำดูเนาะเออก็สนุกดีแต่ไม่รู้ว่าเออเพื่อนๆแบบจะชอบไหมเนาะก็ ถ้าใครมีคำแนะนำอะไรหรือว่าผมพูดอะไรผิดนะก็แนะนำเข้ามาพูดคุยกันได้เนาะเพราะว่าผมรู้สึกว่าเออเฮ้ยแบบ เกมมันยังมีอะไรมากกว่านั้นอีกนะโอเคครับก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เนาะเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเอ้ยทริคดีๆเพื่อนๆลุยครับนักรบในฟ้าแลมทุกคน